กลับมา
ทำอะไรเนี่ย
ทำต้มยำปูปลาร้า
ต้มยำปูปลาร้า อร่อยไหม นะมันจะอร่อยไหม
จะอร่อยสิ อร่อยที่ไหน
ฮะ
ชอบ
อะไรนะ
จะไปอร่อยที่ไหน ที่จะทำต้มยำมันจะไม่ถูกเนี่ย แต่เขาเลยทำเนี่ย ยังเกมบุดเป้าหมดเลยเนี่ย มันก็มัน คือน้ำดำเนี่ย น้ำคือต้มยำ
เอา มันเสร็จหรือยังเนี่ยลูกค้ารอหลายคนแล้วนะ
ไปเลย เป็นคัดอะไรเอาให้
จะกินได้ยังเนาะ ฮะ กินได้ยัง